สวัสดีครับ HEBI RAIDEN ครับ วันนี้มารีวิวไฟฉาย Searchlight นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่รุ่นใหม่อะไร แต่เป็นรุ่นปัจจุบันที่ยังผลิตอยู่นะครับ จริงๆ ผมจะรีวิว Saint Torch 10 มากกว่า แต่ตัวนั้น discontinue ไปแล้ว หาของยังไม่ได้นะครับ พี่ที่เขาส่งมาให้รีวิวเนี่ยเป็นบริษัท tacticalthai.com ผมจะทิ้งลิงก์นะครับ เว็บไซต์ ลิงก์ใน Shopee รวมถึงลิงก์ของเว็บไซต์ Nextorch ให้เข้าไปดูรายละเอียดกันได้นะครับ ราคาจำหน่ายของ Searchlight หรือว่า Compact Searchlight ตัวนี้ ไม่ถูกนะครับ เพราะเป็น Searchlight ที่ตัวค่อนข้างใหญ่แสงแรงไหมก็ 3,500 ลูเมน ไม่ค่อยแรงแล้วในยุคปัจจุบัน แต่ผมจะบอกเลยว่า 3,500 ลูเมนยี่ห้อนี้นะ โคตรดี ต้นคลิปเห็นแสงไปแล้วใช่ไหมครับ ที่ผมถ่ายนั่นคือ 3,500 ลูเมนนะ เฮ้ย บางคนบอก เฮ้ยหมื่นลูเมนอะไรอย่างเงี้ย คุณต้องไปคิดด้วยนะครับว่าแสงแรงไม่ใช่คำตอบทุกอย่าง ลูเมนเยอะไม่ใช่คำตอบทุกอย่างนะครับ UI เกี่ยว ขนาดเกี่ยว รวมถึงการออกแบบนะครับ output ต่างๆ pattern แสงก็เกี่ยวด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าตัดสินไฟฉายด้วยการที่บอกว่าลูเมนน้อยแล้วไม่ดี ไม่เกี่ยวนะครับ มันอาจจะเกี่ยวแหละ แต่มันไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ ลูเมนไม่ใช่ทุกทั้งหมดครับ lumens is not everything นะครับ มาดูกันเลยนะครับ ราคาจำหน่ายของไฟฉายตัวนี้จากร้าน tacticalthai.com นะครับ 7,880 7880 7,880 ไม่ถูกนะ แพงนะครับ แต่ว่า มีอะไรดีมีอะไรเด่นบ้างนะครับ ต้นคลิปเห็นไปแล้วเนาะ กล่องจะบอกว่าเป็น Nextorch Saint Torch T นะครับ Saint Torch นะครับ T11 หรือว่าเป็น Saint Torch 11 นั่นแหละ เรียกไปแบบนั้นเลย Maximum Output หรือแสงความสว่างสูงสุดอยู่ที่ 3,500 lumens นะครับ แบตเตอรี่เป็น 18650 ความจุ 2,600 มิลลิแอมคูณ 4 นะครับ เป็นแบตเตอรี่แพ็ค built-in voltage ที่มีทำงานก็คือ 14.8 โวลต์นะครับ เป็นแบตเตอรี่แพ็คในด้ามนะครับ ไม่สามารถจะเปลี่ยนแบตเตอรี่เองได้นะครับ นี่เป็นอาจจะเป็นข้อจำกัดนะครับ เป็นข้อด้อยที่หลายๆคนอาจจะมองว่า เฮ้ย มันตั้ง 7,000 กว่าบาทเลยเหรอว่าถ้าแบตเสื่อมทำยังไง แบตเสื่อมก็ส่งเคลมสิครับ แบตเสื่อมก็ส่งร้านหรือว่าผู้ผลิตให้เปลี่ยนแบตเตอรี่สิครับ แต่ผมคิดว่าแบตเตอรี่อย่างต่ำๆอ่ะมันต้องมี 2-5 ปีนะครับ ที่มันจะเริ่มเสื่อมนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็ใช้กันขายกินกันหมดนะครับ ใช้เล่นๆไปก็ขายทิ้ง แต่ผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องพวกนั้น เพราะว่าแบตเตอรี่ที่มีอยู่แบบแกะได้ก็เริ่มจะเสื่อมกันบ้างแล้ว เพราะสะสมซื้อไฟฉายมาเป็นหลายปีแล้วนะครับ ก็ธรรมดา มันเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ค่าความเสื่อม ตัวนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่ built-in นะครับ 2,600 มิลลิแอมคูณ 4 ขนาด 14.8 โวลต์นะครับ ปกติมันจะเป็น 3.7 ถึง 4.2 เนาะ แต่ตัวนี้พอเป็นแพ็ครวมกันแล้วเป็นแบบนี้ ความสว่าง 3,500 ลูเมน runtime นานสุดที่ระดับต่ำอยู่ที่ 110 ชั่วโมงนะครับ แสงไปได้ไกลสูงสุดที่ 600 เมตร ลงน้ำได้ 1 เมตร Impact ที่ 1 เมตร มีอะไรมาบ้างนะครับ มีฟีเจอร์อะไรมาบ้าง มีกระเป๋า carry นะครับ เป็นไนลอนสีดำ ใส่ช่องนู้นช่องนี้ได้นะครับ ตัวแบตเตอรี่แพ็คหรือว่าตัวด้ามใช้เป็น power bank ชาร์จโทรศัพท์ได้ด้วย ระดับการป้องกันเป็น IPX7 นะครับ กันน้ำกันฝุ่นระดับ 7 ข้างกล่องมีรายละเอียดบอกไว้ว่า 3,500 ที่สูงสุด momentary นะครับ Turbo 3,500 เหมือนกัน High ที่ 1,850 Runtime 3 ชั่วโมงครึ่ง อันนี้ Runtime 3 ชั่วโมง Turbo เนี่ยเปิดได้ประมาณ 3 นาทีนะครับ เท่าที่ผมลองดูนะ แต่ว่าอุณหภูมิไม่ร้อนเท่าไหร่นะ อุณหภูมิประมาณ 28 27 อะไรเงี้ย แต่ถ้า 30 30 กว่าขึ้นอาจจะเหลือประมาณสักไม่ถึง 3 นาทีนะครับ อยู่ที่อุณหภูมิด้วยนะครับ แต่ว่าก็คือเฉลี่ยทั้งหมดประมาณ 3 ชั่วโมงแบตจะหมดนะครับ High ที่ 1,850 ที่ 3 ชั่วโมงครึ่ง อันนี้เปิดลากได้เลย ไม่ drop นะครับ Medium 500 ลูเมน 16 ชั่วโมง แล้วก็ Low 65 ลูเมนที่ 110 ชั่วโมง มี strobe ที่ 3,500 ลูเมน SOS ที่ 1,850 ลูเมน 5 time warranty 5 year warranty นะ Long range rechargeable searchlight นะครับ เปิดกล่องมา หยิบออกมานะครับ แค่กระเป๋าก็กินขาดแล้วนะครับ ไม่ได้มีกล่องพลาสติกแข็งๆ ที่แบบไม่น่าใช้อะไร อันนี้ เฮ้ยผมว่ามันน่าใช้มากกว่าเป็นกระเป๋าแข็งๆอีกนะ เพราะว่าอันนี้คือสามารถที่จะ หยิบนะครับหิ้วไปเลยง่ายดีนะครับ แล้วก็มีช่องใส่อุปกรณ์แบตเตอรี่รวมถึงสายชาร์จอะไรข้างหน้าด้วยนะ เป็น MOLLE Gear นะครับด้านข้างมี MOLLE ด้วย หลังก็เป็น MOLLE Gear ทำเหมือนกับกระเป๋าเก็บ Weapon Light ของ SureFire เลยนะ ผมมี Weapon Light อยู่ก็เป็นอย่างเงี้ยแต่เป็นสีน้ำตาลนะครับ ก็ติดเข็มขัดติดเป้ ติดเสื้อเกราะติด หลังรถ ติดแผง saddle อะไรเงี้ยได้นะครับ อันนี้ก็จะมีช่อง เก็บอุปกรณ์นะครับ เป็น Cordura สีดำนะครับ กันน้ำประมาณหนึ่งด้วยแต่ซิปเป็นซิปปกตินะครับ ด้านบนมี Nextorch Bag นะครับหิ้วสะดวกดี เปิดข้างในมานะครับ ออกมานะฮะก็จะมีตัวไฟฉายนะครับ พร้อมท่อแบตเตอรี่หรือว่าตัวแบตเตอรี่แพ็คนะครับอยู่ข้างใน แล้วก็จะมีอีกชั้นหนึ่งอยู่ข้างล่างนะครับ ลองยกมาให้ดูนะครับ ข้างในมีอะไรมาให้บ้างนะครับ ข้างในมี เดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอเค ที่ให้มาในแพ็คนะครับ จะมีฝาปิดแบตเตอรี่กับฝาปิด body นะครับ อันนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับ ก็ หมุนเปิดออกมาจะเป็นเกลียวนะครับ อันนี้ก็จะไม่มี O-ring นะครับ แต่ว่าเราสามารถที่จะติดตั้ง O-ring ไปได้นะครับ ถ้าเรามีใส่พวกอะไรบ้าง ใส่ยา ใส่อะไรที่จำเป็นนะครับ ที่ต้องการปกป้องกันฝุ่นเนี่ย ปิดแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมี QR code มาด้วยนะครับ เป็นตลับ แต่ว่านี้คือเวลาเราถอดออกมาเนี่ย เอาอันนี้ปิดตัวหัวไฟฉาย แล้วก็เอาอันนี้ปิดตัวแบตเตอรี่แพ็คนะครับ อีกอันหนึ่งได้นะครับ ก็ใช้เป็น สำรองนะครับ ถ้าเรามี Sentorch รุ่นอื่นที่ใช้แบตเตอรี่ขนาดนี้ก็เอามาใช้ได้เลย มีคู่มืออยู่ในนี้นะครับ เล็กมาก compact ผมชอบนะ ไม่ต้องมีใหญ่ๆนะครับ แล้วก็สารกันชื้น มี micro USB นะครับ อันนี้เป็น USB Type C แล้วด้วยนะครับ ก็เป็นรุ่น รู้สึกจะ 2019 2018 ไม่รู้นะครับ แต่ว่าเป็น USB Type C แล้ว มี AC DC adapter นะครับ ช่องชาร์จก็จะเป็น adapter power supply นะครับให้มา แล้วก็จะมี shoulder strap หรือว่าสายคล้องไหล่นะครับ เป็น split ring แล้วก็เป็นไนลอนสีดำ คือสามารถที่จะคล้องไฟฉายตัวนี้แล้วห้อยสะพายไหล่ได้เลย ถ้าใครที่ไม่ชอบ ถือนานๆนะครับ ห้อย มีนี่นะครับ เกี่ยวเข้าไปนะครับ แล้วก็เกี่ยวเข้าไปที่ท้ายเนี่ย สะพายไหล่เลยเพราะมันใหญ่นะครับ หนักอยู่นะครับ น้ำหนักไฟฉายเนี่ยประมาณ 1 กิโลได้นะครับ ประมาณนะ ผมไม่แน่ใจว่ามันเท่าไหร่ แต่จับแล้วประมาณกิโลหนึ่งนะครับหนัก 1 กิโลกรัม ตัวโครงสร้างไฟฉาย body ตัวนี้ทำด้วยอลูมิเนียมอลลอย anodize สีดำนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นดำแบบ มันๆหน่อยกึ่งมันมันๆนิดๆนะครับ ดีไซน์เนี่ยใครที่เคยดูใน Shopee Lazada จะเจอไฟฉายยี่ห้อ Next 2 นะครับ ซึ่งอันนั้นจะเป็น Xiaomi ใช่ไหม Xiaomi Next 2 นะครับ ก็หน้าตาหัวคล้ายๆแบบนี้เลยนะครับดีไซน์ เพราะอันนั้นคือ Nextorch นะครับ หรือว่ายี่ห้อนี้แหละเป็นคนดีไซน์ระบบ แล้วก็ดีไซน์ ให้นะครับ แล้วก็ขายแบบให้กับ Xiaomi แล้ว Xiaomi ก็ไปทำแบรนด์เป็น Next 2 นะครับ เป็นชื่ออุปกรณ์ไฟฉายของ Xiaomi นั่นเองนะครับ ส่วนหัวตัวนี้ก็จะเป็น strike bezel ไม่มีนะครับ เป็นเรียบเพราะเป็น Searchlight ไม่ต้องเอาไป strike ใครนะครับ เป็น stainless steel ทำผิว sandblast นะครับ แล้วก็จะมีเลนส์เป็นกระจกแก้ว temper glass อันนี้เป็นกระจกแก้วนะครับ มี reflector ข้างในเป็น smooth orange peel ก็คือเป็นการรวมร่างระหว่างผิวส้มกับผิวเรียบนะครับ ไม่ส้มซะทีเดียวแล้วไม่เรียบซะทีเดียวนะข้างใน แล้วก็ข้างในก็เป็น CREE XHP70 นะครับ 70 เวอร์ชัน2 หรือ 70 เวอร์ชัน1 ก็ไม่รู้นะ แต่เป็น Natural white นะครับ แสงออกเหลืองๆเลย ต้นรีวิวเห็นไปแล้วนะครับ ว่า ผมถ่ายให้ 5 นาทีเลยให้ดูอย่างเดียวเลยนะครับ ว่าแสงเป็นยังไง ซึ่ง 3,500 ลูเมน ในปัจจุบันเนี่ย บางคนบอกไม่เห็นแรงเลยนะครับ เบามากนะครับ บางตัวเป็นหมื่นลูเมนแล้วนะครับ 8,000 5,000 เนี่ย แต่ตัวนี้คือ 3,500 นี่คือแสงโคตรดีเลย แล้วไม่ได้ร้อนจนแบบถือไม่ได้นะครับ ผมลองเปิดดูเนี่ยมันจะร้อนบริเวณตรงนี้นะครับ ตรงนี้ไม่ค่อยร้อนละมันตรงเนี้ยเรามาตรงเนี้ยนิดๆนะครับ จับ ถ้าจับมาข้างหน้าเนี่ยร้อน แต่ถ้าจับอย่างเงี้ยไม่ร้อนเลยนะครับ ถือได้เลย ส่วนหัวก็เป็นเอกลักษณ์ของ Nextorch นะครับ ก็คือจะมี สันนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งสันนี้ก็ทำหน้าที่ในการป้องกันการกลิ้งเวลาเราวางเนี่ย มันก็จะไม่ค่อยกลิ้งเท่าไหร่นะครับ ลดการกลิ้งได้ประมาณนึง เพิ่มความแข็งแรงให้หัวเวลาตกกระแทกนะครับ หรือว่ามีอะไรมาฟาด หรือว่ามีอะไรมาทับนะครับ ก็จะเป็นสันขึ้นมาทำให้เกิดความหนาความแข็งการยุบตัวก็จะน้อยลง รวมถึงเป็นการเพิ่มพื้นที่ระบายความร้อนด้วยนะครับ แล้วก็ดีไซน์เท่ด้วย เป็นเอกลักษณ์ของเขาอะนะครับ ทรง starfruit หรือว่ากลีบมะเฟืองนะครับ ผมเรียกแบบนั้นเองนะครับ Hot Caution เตือนไว้นะครับ มีร่องระบายความร้อนรอบ แล้วก็ตรงนี้จะมีห่วง ร้อยสายคล้องไหล่ที่ผมบอกนะครับ บางคนไม่ชอบเอาออกก็ได้นะครับ แล้วก็ตัว body ก็จะเป็นท่อสีดำๆเกลี้ยงๆธรรมดา มี ชื่อยี่ห้อนะครับ กับชื่อรุ่น Saint Torch 11 แล้วก็ Serial Number อยู่ ด้านบนจะเป็นปุ่มเปิดปิด ซึ่งเป็นปุ่มเดียวในไฟฉายตัวนี้นะครับ ที่อยู่ด้านนอกนะครับ เปิดปิดปรับโหมด กดปุ่มเดียวหมดเลย ซึ่งไฟฉายกด คอสวิตช์ข้างแบบนี้ หลายๆคนจะมองว่า เฮ้ย มันต้องเป็นสวิตช์แบบคลิกสุดแล้วปล่อยมือดีวะ ไฟมันถึงจะติดใช่ไหม ไม่ใช่นะครับ Nextorch ส่วนมากเลยจะเป็นแม้จะเป็นสวิตช์คอก็ตามนะครับ ส่วนมากนะ จะเป็นแตะติดปล่อยดับได้ด้วยนะครับ ซึ่งแม่งเทพมาก แล้วก็ Search Light มันควรจะเป็นแบบนี้แหละนะครับ แต่ชั่วคราวควรจะเป็น maximum เลย เพราะเราไม่ได้เปิดค้างนี่ เราใช้นิ้วกดค้างไว้ใช่ไหม มันก็อาจจะเมื่อยมือนะครับ แต่ว่ามันเป็นการเปิดชั่วคราวนี่ เพราะฉะนั้นต้องการแสงแรงสุดเท่าที่มันจะมี ตัวนี้ก็คือเป็น momentary on ที่ 3,500 ลูเมนนะครับ แล้วคลิกเข้าไปก็จะเป็นการปรับโหมด มีไฟ indicator บอก 4 ระดับนะครับ 4 ก็คือเยอะ 1 ก็คือน้อยนะครับ ปุ่มเป็นสวิตช์ยางนะครับ recess ดีนะครับ เวลาวางไม่โดนอยู่แล้วนะครับ ไม่กระแทก แล้วก็จะมี USB นะครับ สัญลักษณ์ USB อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วด้ามก็จะเป็นด้าม ลาย diamond กันลื่น ส่วนฐานก็จะมีรูนะครับ แคปซูล 3 รู ร้อยสายคล้องไหล่หรือว่าสายคล้องมือก็ได้ แล้วก็เป็นสันขึ้นมาเพื่อป้องกันการกระแทกเวลาตก รวมถึง ลดน้ำหนักด้วยนะครับ พอเสาะร่องไว้ คราวนี้เราลองหมุนดูข้างในกันนะครับ ผมลองหมุนข้างในออกมา เราจะเห็นว่า ตัวหัวไฟฉายนะครับ ก็จะเป็น unit นี้นะครับ มี contact ทองเหลืองอยู่เป็นแท่งเป็นเดือยออกมานะครับ แล้วก็ตัวท่อ ของ body นะครับ ก็จะเป็นแบตเตอรี่ built-in ข้างในนะครับ ซึ่งในนี้ด้านบนจะมี circuit board บอกอยู่เลยนะครับ ว่าเป็นลิเธียมไอออน 14.4 โวลต์ 2,600 มิลลิแอมป์ นะครับ 37.44 วัตต์ per hour นะครับ แล้วก็จะมี input คือชาร์จไฟเข้าเนี่ยใช้เวลา ประมาณหนึ่งนะครับ เป็น 5 โวลต์ 1A 9 โวลต์ 2A หรือ 12 โวลต์ 1.5A นะครับ ก็แล้วแต่เราใช้นะครับ ส่วน output คือปล่อยไฟออกอยู่ที่ 5 โวลต์ 2A คือชาร์จเร็วใช้ได้นะครับ ปล่อยไฟออกก็ใช้ได้เลย ตรงกลางก็จะเป็นตัว contact นะครับ ที่สัมผัสกันกับตัว เดือยข้างในตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีสวิตช์เลือกโหมดนะครับ บนเป็น LED คือจ่ายไฟให้กับไฟฉายนี้นะครับ หัวไฟฉายเนาะ off ก็คือ lock out นะครับ เป็น electronic lock ก็คือไม่สามารถที่จะใช้งานได้เลยนะครับ เป็นล็อกจากข้างใน แล้วล่างสุดคือ USB เวลากดเปิดปุ๊บจะมีไฟสีฟ้าขึ้น ก็จะปล่อยไฟ ออกจากตัว magazine นี้นะครับ ตัวด้ามเนี้ยเพื่อไปชาร์จอุปกรณ์อื่น เช่นแบตเตอรี่โทรศัพท์ แบตเตอรี่กล้องอะไรพวกนี้ ด้านนี้เป็น USB-C นะครับ ด้านนี้เป็น USB ธรรมดา เราก็เอาสายที่เขาให้มานั่นแหละเสียบชาร์จ USB-C ก็เป็น Android อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็แล้วแต่เราใช้งานก็ดันเป็น off ไว้ก็จะ lock out แล้วก็ดันเป็น on ไว้ หรือว่า LED ก็จะใช้งานไฟฉายตัวนี้ได้ เกลียวเป็นเกลียวละเอียด แล้วก็จะมี O-ring ติดตั้งมาแล้วด้วยนะครับ ในเซ็ตแถมมาไหมตะกี้ไม่แน่ใจ ไม่มีนะครับ ไม่มี O-ring มาให้ ผมลองประกอบกลับเข้าไปนะครับ แน่นหนาดีเป็น IPX7 นะครับ UI บ้างนะครับ เรามาดู UI กัน โอเคนะครับ เรามาลองดู user interface หรือว่า UI กันนะครับ แตะติดนะครับ ปล่อยดับ ระดับเดียว 3,500 ลูเมน max นะครับ แตะติด ปล่อยดับแสงเป็นแบบไหน Hotspot โต spill หนา แสงเหลืองนะครับ XHP70 นะครับ เวอร์ชัน1 เวอร์ชัน2 ไม่รู้นะครับ แล้วก็ N4 N อะไรไม่รู้นะ แต่เป็น 3,500 ลูเมนแสงเหลืองนะครับ แสงดีมาก ๆ เลย Hotspot ดี หนาใหญ่นะครับ spill หนาด้วย แตะติดปล่อยดับระดับเดียวนะครับ 3,500 ลูเมน ต้องการเปลี่ยนระดับความสว่างกดคลิกสุด มันจะเปิดมาที่ maximum นะครับ แบตเตอรี่รายงานไว้ว่าเหลือขีดเดียวนะครับ เพราะไม่ได้ชาร์จ ปรับความสว่างแตะ 1 ครั้งก็จะเป็นการลดระดับความสว่างลงนะครับ ที่ระดับต่ำลงมาอีกนะครับ โอเค คราวนี้ถ้าต้องการจะลดความสว่างลงไปอีกก็แตะอีกนะครับ ครึ่งทาง ก็จะลดลงไปอีก แล้วก็ลดลงไปอีกต่ำนะครับ ผมจะรายงานตามนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็แตะอีกก็จะเป็น strobe อันนี้ strobe อยู่ที่ 3,000 ลูเมนนะครับ แต่อีกครั้งหนึ่งจะเป็น 3,500 ลูเมนนะ strobe ตะกี้แก้ไข 3,500 ลูเมนที่ on นะครับ แล้วก็ อยู่ที่ 3 ชั่วโมงนะครับตะกี้ แล้วก็ high ที่ 1,850 ลูเมนที่ 3 ชั่วโมงครึ่งนะครับ medium ที่ 500 ลูเมนที่ 16 ชั่วโมง low ที่ 65 ลูเมนที่ 110 ชั่วโมงนะครับ UI มีแค่นี้เลยนะครับ ส่วน SOS มีด้วยนะครับ ก็คือเมื่อเราเปิดไฟฉายระดับอะไรก็ได้นะครับ อยู่ที่แสงอะไรก็ได้นะครับ แล้วเราจะเข้า SOS นะครับ ก็กดสวิตช์ลงไปครึ่งหนึ่งค้างไว้ประมาณ 4 วินาทีนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ แตะครึ่งเดียวค้างไว้ ไม่ต้องปิดคลิกนะครับ แล้วไฟก็จะเข้าโหมด SOS ซึ่งโหมดนี้จะกระพริบ 3 ครั้งแล้วเว้น 3 ครั้งนะครับ อยู่ที่ 1,850 ลูเมนนะครับ กระพริบไปเรื่อยๆเลย เรา tap สวิตช์ก็จะเป็นการกลับมาหรือว่าจะเป็นการคลิกปิดก็ได้ แล้วไฟฉายตัวนี้เป็น maximum reset ก็คือทุกครั้งที่ปิดสวิตช์ไปไม่ว่าเราจะปรับโหมดอะไรก็ตามนะครับ เบาอะไรก็ตามเนาะ กดปิด เปิดมาใหม่ หรือว่าคลิกก็ตามนะครับ จะเป็น 3,500 ลูเมน max ก็คือเป็น maximum reset อะไม่มี mem ไม่จำ จะเป็นแบบ เริ่มที่แรงสุดเสมอทุกครั้งที่กดสวิตช์เปิดไฟฉายขึ้นมา ซึ่งมันเป็นระบบ Searchlight ที่ดีมากนะครับ แบบนี้แหละดีแล้วนะครับ เปิดชั่วคราวเป็นแรงสุดไม่ต้องมานั่งไล่โหมดนะครับ แล้วก็เปิดมาครั้งแรกก็แรงก่อนเพราะเป็น Searchlight นะครับ ถ้าเราจะเอาโหมดต่ำๆเปิดต่อเนื่องก็กด tap สวิตช์ไปจนถึงระดับที่เราต้องการแล้วก็แช่ไว้เลยนะครับ ซึ่งดีมากนะผมว่านะครับ ดีมากๆเลย นี่ก็เป็น Saint Torch 11 นะครับ ผมอยากรีวิว Saint Torch 30 นะครับ แล้วก็ Saint Torch 10 ด้วยนะครับ ถ้ามีโอกาสในอนาคตนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูในลิงก์นะครับในเว็บไซต์หรือว่าในร้านค้าได้เลยนะครับ Saint Torch 11 7880 Searchlight นะครับ แบต built in ก็จริงนะครับ แต่ว่าแสงโคตรดีเลย เราไม่ร้อนแล้วเปิดลากได้ด้วยนะครับ ดีมากๆ ขอบคุณนะครับ แล้วติดตาม episode EP หน้าเจอกันใหม่นะครับ ไม่รู้เป็นรีวิวอะไรนะครับ มีด ไฟฉาย ปืน ไม่รู้นะครับ ขอบคุณนะครับ HEBI RAIDEN out.